สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Thanchanit เก้าเก้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ เมื่อก่อนสามีเรารับราชการป่าไม้ ปัจจุบันเกษียณมาหลายปีแล้ว สมัยก่อนเราต้องตามสามีไปตลอด สามีไปประจำอยู่ตามหน่วยป้องกันรักษาป่า ซึ่งส่วนมากก็จะอยู่ในป่านั่นหละบ้านพักก็เก่า และทรุดโทรมมาก ครั้งหนึ่ง สามีต้องย้ายไปประจำหน่วยป้องกันรักษาป่าแห่งหนึ่งทางภาคใต้ หน่วยนี้อยู่ทางขึ้นเขาไกลจากตัวจังหวัด ยี่สิบ กว่ากิโล อยู่ริมถนน ซึ่งข้างหน้าหน่วยเป็นทางโค้งหักศอก เราย้ายมาวันแรกก็เดินดูรอบๆหน่วย แล้วไปสะดุดตากับเศษซากชิ้นส่วนรถนานาชนิด มีหญ้าปกคลุมเต็มไปหมด คะเนด้วยสายตาคงถูกทิ้งมานานหลายปีแล้วที่นี่ มีลูกจ้างชั่วคราว และข้าราชการประจำอยู่ กลางคืนจะมีเวรเฝ้าสำนักงานหนึ่งคน เราที่มาอยู่วันแรกก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเลย เพราะได้ข่าวมาก่อนว่าที่นี่ผีดุ ตอนค่ำตอนค่ำก่อนนอนเราจะสวดมนต์ทุกคืน เช้าก็ไปใส่บาตรกรวดน้ำ วันพระก็ไปวัดตรงทางขึ้นเขาเสมอ สามีไม่ค่อยอยู่ ไปราชการบ่อย เราอยู่กับลูกสาวเล็กๆสองคน เราไหว้พระบอกตลอดเลยว่าอย่ามาให้เห็น ถ้ามาก็ขอให้มาดีๆบ้านที่เราอยู่เป็นบ้านไม้มีสองชั้น เรามักจะได้ยินเสียงคนเดินขึ้นลงบันไดตลอด โดยที่เปิดออกมาดูก็ไม่มีใคร ตอนแรกกลัว แต่ตอนหลังชินแล้ว คิดเสียว่าเขามาดูแลปกป้องเรา เพราะเราทำบุญกรวดน้ำให้ตลอด เวลาเขามาจะมีสัญญาณมาก่อนทุกครั้ง คือจิ้งจกทั้งบ้านจะพร้อมใจกันร้องเซ็งแซ่ไปหมด สักพักก็จะมีเสียงคนเดินขึ้นบันไดตามมา เสียงสยองมากดัง เอียส อาชาช้า เดินมาหยุดอยู่หน้าห้องเรา สักพักก็เดินลงไป สักพักก็เดินขึ้นมาใหม่อยู่แบบนี้ ซึ่งเราสังเกตได้ว่าจะมาเฉพาะวันโกนเท่านั้น ถัดจากบ้านพักเรามีบ้านสองชั้นอีกหลัง ถัดไปสุดท้ายอยู่ติดเชิงเขาเลย จะเป็นเรือนไม้ห้องแถว มีประมาณสิบห้อง เป็นเรือนของลูกจ้างชั่วคราวและครอบครัว ตอนเรามาอยู่ใหม่ๆ ก็เห็นอยู่กันเต็มนะไป มาไปมา ย้ายกลับไปอยู่บ้านตัวเองหมด ส่วนข้าราชการประจำที่พักที่นี่ พอเย็นวันศุกร์เขาก็กลับบ้านกันหมด มาอีกทีวันจันทร์ เราเลยต้องอยู่กับลูกสาวสองคน และเวรที่มาเฝ้าสำนักงานอีกคนเท่านั้น คืนหนึ่ง เวรที่เฝ้าสำนักงานวิ่งมาทุบประตูหน้าบ้านเรา ตะโกนเรียกเสียงดังโวยวายโหวกเวก เจ๊เจ๊ เปิดประตูให้ผมหน่อย เราก็ตกใจ รีบอุ้มลูกลงมาเปิดประตูให้ ก็ถามมีอะไรอะไร เขาบอกผีหลอกหลอกหลอก แล้วนั่งตัวสั่น เราบอกให้ค่อยๆเล่า เขาก็เล่าว่าตอนนอนอยู่มีผู้ชายสามคนมาเคาะประตูสำนักงาน ตอนแรกคิดว่าคงมาถามทางหรืออะไร ก็มองผ่านกระจกไป แต่กลับไม่เห็นมีรถ แล้วมากันยังไง เลยไม่ได้เปิดให้ พอสังเกตดีๆ ผู้ชายสามคนนี้รองเท้าไม่ใส่ เสื้อผ้าขาดวิ่นเหมือนเกิดอุบัติเหตุมา ร่างกายมีแต่ร่องรอยบาดแผล พอเพ่งดู ดีๆอีกเฮ้ยนี่ไม่ใช่หน้าคนแล้วเขียวซีดขนาดนั้นทีนี้แกเลยเปิดประตูหลังวิ่งหนีมาทุบประตูบ้านเรานี่ละบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังอีกเกริ่นมาแค่ว่าคนที่มาเข้าเวรเจอกันเกือบทุกคนแกก็เพิ่งเจอนี่ละจะมาหลากหลายรูปแบบเลยสรุปคืนนั้นแกก็ไม่กล้ากลับไปนอนสำนักงานขอนอนที่ระเบียงหน้าห้องเราและหลังจากนั้นมา ถ้าเป็นเวรของแก แกจะไปขอแฟนเราบอกหัวหน้าสงสารผมเถอะผมกลัวแฟนเราก็คนกลัวผีเลยอนุญาตให้แกมาบอกอีกว่าถ้าหัวหน้ากับเจ๊ย้ายนะผมขอลาออกสรุปพอหลายเดือนต่อมาเราย้ายแกก็ลาออกจริงๆแกว่าที่นั่นเฮี้ยนแกยอมลาออกดีกว่า วันหนึ่งสามีพาเรากับลูกๆไปเยี่ยมย่าไปค้างหนึ่งคืนพอกลับมาตอนสายตอนสายเห็นคนในสำนักงานจับกลุ่มคุยกันอยู่เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นลูกจ้างที่มาเข้าเวรเมื่อคืนนี้เล่าว่าเมื่อคืนมาเข้าเวรพาแฟนมานอนด้วยตกดึกประมาณตีสามแฟนก็ตื่นมาเข้าห้องน้ำเห็นรถกระบะขับเข้ามาจอดอยู่ที่หน้าบ้านมีทั้งคนแก่ลูกเล็กเด็กแดงจูงกันลงมาจากรถมายืนอยู่หน้าบ้านเราบ้านพักเราเองเต็มไปหมดพอตอนตีห้าแฟนเขาก็ปลุกพี่ๆตื่นตื่นไปต้มชากาแฟเถอะเมื่อคืนนี้หัวหน้าพี่กลับมาแล้วพาญาติพี่น้องมาเต็มไปหมดเลยเผื่อหัวหน้าจะต้องการอะไรแกก็รีบตื่นแล้วบอกแฟนว่าไม่เห็นรถหัวหน้าเลยแฟนแกก็ยืนยันว่ากลับมาแล้วจริงๆแกเลยเดินไปดูที่หน้าบ้านเราแต่ตอนนั้นบ้านเรายังล็อกแม่กุญแจอยู่เลยแกเลยเดินกลับมาบอกแฟนแกว่าไม่มีใครมาสักหน่อยกุญแจยังคล้องอยู่เลยแฟนแกไม่เชื่อเลยเดินมาดูที่หน้าบ้านเราปรากฏว่าแม่กุญแจยังแขวนอยู่จริงๆทีนี้แฟนแกสติแตกเลยจ้าแสดงว่าที่เห็นน่ะไม่ใช่คนแกเลยชี้ไปที่กองซากรถข้างๆหน่วยบอกว่าวันดีคืนดีก็ออกมาล็อกซะแล้วเพราะสมัยก่อนถนนสายนี้ขึ้นเขาแล้วถึงตัวจังหวัดมีอยู่สายเดียวแล้วทางคดเคี้ยวมากๆหน้าหน่วยเป็นโค้งหักศอกรถมาเทกระจาดตายเยอะมากตรงหน้าหน่วยนี้แล้วมีเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่อีกว่ารถทุกคันที่มาคว่ำตรงนี้คนที่รอดตายต่างเล่าตรงกันอย่างประหลาดว่าเห็นงูตัวใหญ่มากๆนอนพาดถนนตรงทางโค้งเลยจึงเหยียบเบรกกระทันหันทำให้รถคว่ำคนงานยังเล่าให้ฟังอีกว่าข้าราชการคนก่อนๆก็โดนมาแล้วกลางดึกมีฝรั่งสองผัวเมียเดินมาเคาะสำนักงานไม่ใส่รองเท้าเนื้อตัวมอมแมมมาขอความช่วยเหลือเขาเลยบอกให้นั่งรอเดี๋ยวไปตามคนมาช่วยพอกลับมาอีกทีฝรั่งสองผัวเมียคู่นี้หายไปแล้วและอีกครั้งที่ดังมากฝรั่งสองผัวเมียคู่นี้มายืนโบกรถที่ทางโค้งหน้าหน่วยกลางดึกรถกระบะผ่านมารับขึ้นรถนั่งท้ายกระบะไป พอถึงตัวจังหวัดจอดรถ กลับไม่มีฝรั่งสองผัวเมียแล้ว วันรุ่งขึ้น ผู้ชายเจ้าของกระบะขับรถเข้ามาที่หน่วยมาเล่าให้ฟัง ว่ารับฝรั่งไปจากหน้าหน่วยนี้ แต่อยู่ๆก็หายไปเฉยเลย คนงานเก่าๆที่อยู่ที่นี่มานานเลยเล่าว่า ฝรั่งสองผัวเมียคู่นี้รถคว่ำตายมาหลายปีแล้ว และยังพาไปดูซากรถจี๊ปข้างๆหน่วย พวกเขาคงไปไหนไม่ได้ นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว พวกเขาคงกลับบ้านไม่ถูก น่าสงสารส่วนมากคนงานที่มาเข้าเวรจะเห็นกันเกือบทุกคน ถ้าดึกๆ เห็นคนอุ้มลูกจูงหลานเดินเข้ามา ไม่ต้องไปทัก เขาคงไปไหนไม่ได้ ตอนนั้นที่เรามองกองซากรถข้างหน่วยทีไรก็สยองทุกที ได้แต่กรวดให้ และภาวนาว่าไปให้คนอื่นเห็นเถอะ อย่ามาให้เห็นเลย และเราก็ไม่เคยเห็นเลยจริงๆ ตลอดเกือบปีที่สามีรับราชการอยู่ที่นั่นจนย้ายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องเล่าเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ